สวัสดีครับทุกๆคน มื้อนี้สิมารีวิวและการใช้งานพัดลมพกพาในรถยนต์ ก่อนอื่นก่อนเราสิไปเบิ่งการใช้งานในรถยนต์เราสิพามาเบิ่งพัดลมก่อนว่า พัดลมตัวนี้มีขนาด สิบ นิ้ว อ่า โดยใช้ไฟขนาด สิบสอง โวลต์ เรามาดูมอเตอร์ด้านหลัง ดี ซี สิบสอง โวลต์ พัดลมสี่ก้าน สายไฟก็สิยาวประมาณสัก สาม เมตร โดยการเสียบกับช่องจุดบุหรี่ในรถยนต์ พัดลมตัวนี้สามารถปรับระดับความเร็วได้ประมาณ สอง ระดับคือช้าและก็เร็ว สามารถหมุนสายได้คือจั่งอยู่พัดลมบ้านทั่วไป ถ้าผู้ใดบ่อยากเสียบต่อในรถยนต์ เราก็สามารถมีตัวแปลงที่สามารถเสียบต่อกับแบตเตอรี่โดยตรงโดยการใช้สายหัวหนีบ แล้วก็จะเป็นช่องจุดบุหรี่แบบนี้นะครับ ส่วนใครที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างไว้ ถ้าอยากสิซื้อ พัดลมตัวนี้ได้สั่งซื้อมาจากในแอป Shopee เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็สิพาไปชมการติดตั้งในรถยนต์เลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในรถยนต์แล้ว ก่อนอื่นเราก็ต้องหาที่หนีบของตัวพัดลมก่อนเนาะ ตอนนี้เราสิหนีบกับช่องมือจับระหว่างช่องของผู้โดยสารด้านข้าง อ่า ตรงนี้ แล้วเราก็สิทำการเสียบต่อเข้ากับช่องจุดบุหรี่ภายในรถยนต์ ต้องขออภัยนะครับที่พูดไปก่อนหน้านี้ว่าสายไฟยาวประมาณ สาม เมตร จริงๆแล้วยาวประมาณเมตรสามสิบนี่แหละครับ เดี๋ยวเราสิมาลองทดสอบเปิดพัดลมภายในรถยนต์ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ อันนี้จะเปิดระดับหนึ่ง ก็ถือว่าลมแรงใช้ได้เนาะ เราสามารถล็อกได้จากด้านหลังของมอเตอร์เนี่ยครับ ถ้าเราบ่อยากให้พัดลมส่าย ถ้าเราอยากให้ส่ายเราก็เปิดให้ส่ายเลยครับ ลมก็แห้ง ในระดับพอสมควร สำหรับพัดลมประมาณสิบนิ้ว เดี๋ยวข้างในกาสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ